ภาคสองพี่น้องต่อภาคสอง ม่วนอีกคือเก่ามือไหลเฮาลงคลิปสองมือซ้อนไปเลย <laughs> คลิปมันหลายพี่น้อง เบิ่งเด้อล่ะพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอาเฮ็ดจังไดพุ่นน่ะ ทำมาแฮงคนหลายจักมันตาใส่กระดอกกระเดือกคน คือสิบ่มีผู้เฝ้าเฮือนเฝ้าซานคือหมอลำวานล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งทรง อืมอันนี้รถแห่พี่น้องรถแห่ ต่ำหัวใจสาวหน้าลาวตุ้งตึงตึงตึงเลยพี่น้องอืมถ่ายคลิปไปนำเต้นไปพร้อมม่วน รถแห่ อีกฝั่งทั้งนั้นมีโคโยตี้เด้พี่น้องสาวหน้าลาวหันบ่ได้ซูมไปไกลอู้เขาทาแป้งให้โคโยตี้มนออกลอกแอกแลกอยู่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งคนเบิ่งไหลไปคือน้ำนี่ไหลเบียดเสียดกันเออจักรถแก่คนขนเข้ามาเล่นนี่ล่ะเขาเอิ้น ถนนดอกติ้ว
อาช่วงนี้แห้งมันฝากพี่น้องนะ
ถนนปิดถนนเล่นคักๆแน่ๆนี่ล่ะพี่น้องม่วนซื่นโฮแซวแต่ละผู้ละคนก็ได้
หลอกหมอลำ ด้านหน้ารถเมล์ไป
สาวหน้าลาวกับหลานก็เต้นยอกยอกแงกแงก อันเดึกมาก็เริ่มหนาวเด้พี่น้อง
ด้านหน้ารถเมล์
เดึกมาก็เริ่มหนาวเริ่มหยังตัว หิวข้าวก็หิวอืมหากินลูกชิ้นยำน้ำขังทางโอ้ยแม่ค้าก็ขายดีเพราะแม่ค้า แม่ค้าก็ได้ เขาเจ้าก็คือสิตาสะออนอยู่ดอกเพราะหยังว่าติพากันมาเล่นนี่คือสาวลาวเชื่อได้เลยว่าบ่ได้มีผู้ใดสิมากินข้าวแลงหั้นนะ สาวนาลาวหิวข้าวนี่คือว่าสิไปกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็เบิด ขายดีคักเบิดตะเว็นเว็น เลาขายดี คันแม่นว่าเราลงอีกเราก็สิได้ขายเพราะคนมันไหล ไปจนฮอดสี่ทุ่มห้าทุ่มพู้นนะมันจั่งบาง จั่งอันนี้คือสาวนาลาวนี่ย่างมาอั่นหม้องรถแห่ คือระยะทางนี่ก็โอ้ สองสามกิโลเนาะพี่น้องเขาเปิดปิดทางปิดถนนให้เล่นก็คือสิไหลยาบยาบอยู่จั่งซี้ล่ะผู้คนก็ได้ จักหน่อยสาวนาลาวก็สิย่างไปเบิ่งคอนเสิร์ตล่ะพี่น้อง มาถ่ายบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ่งคือเก่าหั้นล่ะคนหลายหลายมันเป็นตาสะออนตั่วอืมผู้ใดก็ได้ม่วนออกลอกแอกแลกอยู่เป็นตาฮักตาแพง ลูกเล็กเด็กแดงขนมาหมด มาม่วนนำกันมายาวนำกันม่วนแล้วก็ต่างคนต่างไปทำงอกทำงานเข้าโหมดสู่การทำงานหยุดสามมื้อสี่มื้อมีความรู้สึกว่ามันเร็วเนาะพี่น้องเนาะ คราวเดียวมืดเอามืดเอามันอยู่กับครอบกับครัวมันตั้งเป็นตั่วพี่น้อง ปีหน้าก็จั่งว่ากันพ้อกันใหม่ปีนี้เพิ่นจัดส่ำนี้ปีหน้าเพิ่นก็แฮ่งสิเฮ็ดยิ่งใหญ่เด้พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดจัดหนักจัดเต็มกว่าเก่าอีกพู้นแหล้ว อันนี้เขาเจ้าก็โอ้ย หาลางเทื่อถามกันนี่มาแต่ยโสอำนาจก็มีพู้นเดะ อืมเพิ่นมาโฮมกันอยู่นี่นะ มาเบิ่งอ่าศิลปินมาเบิ่งสาวน้ำแข็งทิพวรรณ อืม สาวน้ำแข็งนี่เพิ่นสิขึ้นสองทุ่มครึ่งสองทุ่มสี่สิบพู้นล่ะ สาวหน้าลาวย่างมานี่มันเป็นการเขาเจ้ากำลังประกวดนะพี่น้อง กำลังประกวดเอ่อแฟนตาซีนางสงกรานต์แฟนตาซี สาวหน้าลาวก็เลยย่างเลาะเบิ่งย่างบ่สุดดอก มันมันไกลแน่อยู่สาวหน้าลาวย่างบ่สุดดอก อืมโค้งตาวมาหม่องคอนเสิร์ตพีล่ะคือเก่ามาฟังลำซิ่งลำยาว มายกไม้ยกมือไปซั่นล่ะพี่น้อง เขากำลังร้องเพลง โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้อืม ตัวห้าวตัวเพลงนี่ปลุกระดมคือหยังนี่เด้พี่น้องเด้ผู้ใดก็ยกไม้ยกมือ อืม เป็นท่ายกไม้ยกมือเฮ็ดจั่งใดก็บ่คักพี่น้อง สาวหน้าลาวก็เต้นจั่งใดอันคนหลายหลายออกท่าลีลามากมายก็สิบ่ได้การเด้พี่น้อง อืม มันสิผิดเพิ่นอยู่ทางกลาง มันสิเหยียบเล็บขบเพิ่นเพิ่นสิร้าย <laughs> เต้นได้โดดได้เบาๆ อย่าทำรุนแรง อืม เดี๋ยวมันสิเกิดการเถียงกันเกิดขึ้น ม่วนเหรอพี่น้องเอ้ย เพลงนี้เป็นเพลงปลุกระดมของคนบ้านนอกอีสานบ้านนอกอีสานมักม่วนพี่น้อง สาวหมอลำก็แต่งโตได้การแท้ๆละน้องเน็ตเพิ่นก็ได้ อืม ขาวจ้หลัวอยู่เหรอเป็นตาหักเฮ็ดตออะแต่แอะอยู่พี่น้อง ปีหน้าเบิ่งเด้อปีหน้าสิพ้อน้องเน็ตอีกบ่เพิ่นสิจ้างมาให้ฟังบ่ซั่นเด้พู้นน่ะเบิ่งเอาพี่น้อง ว่าแม่นแบบว่า อั่นว่าแม่นคอนเสิร์ต อั่นแบบคือจั่งคอนเสิร์ตลิซ่าคอนเสิร์ต อั่นอะไรดังๆใหญ่ๆพู้นเดะอันนี้พี่น้องอีหลีเดะมันคับคั่งแรงหลาย ว่าแม่นคอนเสิร์ตแบบ อั่นซื้อบัตรมาเบิ่ง อั่นดาราเกาหลีอิหยังไปจั่งซั้นนะ คึบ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 อยู่ม่วนมีแต่ผู้ม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย ความเศร้าความหมองก็เอาไปเอาไว้บ้านซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะสาวหน้าลาวก็มีอยู่ดอกความทุกข์ความเศร้าหั้นเนาะกองไว้บ้านเนาะเยาะไว้หั่นหันมาจั่งซี้ก็ อั่นขอหลุดโลกขอม่วนล่ะซะก่อนล่ะว่า อืม มันสิเฮ็ดจั่งซั้นซุผู้ซุคนล่ะเนาะพี่น้องผัวเมียผู้บ่าวผู้สาวเออม่วนซะก่อนกลับเมือก็ไปเถียงกันก็ช่างมันเถาะ <laughs> เอาอยู่นี่ม่วนซะก่อน เป็นที่ม่วนมาที่เป็นที่ปลดปล่อยอารมณ์ อืม ปล่อยผีปล่อยสางใส่กัน ปล่อยพลังใส่กันว่าง่ายๆอืม เมื่อบ้านกันเอาไป เอาแต่สิว่านนะเมื่อฮอดบ้านแล้วโอ้ยเดี๋ยวนี้เบิดเงินซื้อแป้งไปหลายแล้วเด้พี่น้อง อืม บูผู้อื่นมาทาเฮาก็ทาให้ผู้อื่น เออ เบิดเงินซื้อแป้งหลายแล้วพูดปีนี้ ปีหน้าก็จั่งพบจั่งพ้อกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้ก็ม่วนไว้ส่ำนี้ปีหน้าก็ถึงเถือดใหม่ อืม ขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแรงสุขสันต์วันสงกรานต์จ้า
ไปกันต่อฮู้สิบฮู้สิบละกันจ้า